สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 361 องศาความคิดนะคะ วันนี้เราจะมาต่อยอดทางความคิดกันจาก Anderson Cooper 360 กับดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ ช่วงนี้มาดูไฮไลท์ของค่ำคืนนี้กันนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐค่ะ หารือร่วมกับประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ที่ทำเนียบขาว และมีการแถลงข่าวร่วมกันนะคะ ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศค่ะว่าสหรัฐนั้นหมดความอดทนต่อโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแล้วในขณะที่ 1 กรกฎาคมปีนี้นะคะ ครบรอบ 20 ปีที่อังกฤษส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนให้กับจีนมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งผู้นำจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ไปที่นั่นด้วยนะคะ มีการกล่าวสุนทรพจน์เตือนฮ่องกงค่ะ บอกว่าทุกวันนี้ฮ่องกงนั้นมีอิสระเสรีภาพมากกว่าที่คิดแล้วนะคะ มากขึ้นด้วยกว่าที่เมืองอื่นๆของจีน เพราะฉะนั้นอย่าล้ำเส้นค่ะ ทั้งสองประเด็นนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์ต่อยอดกันในช่วงหน้ากับผู้เชี่ยวชาญ อีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ361 องศาความคิดในค่ำคืนนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญของเราก็คือศาสตราจารย์ดร.ธเนศ อาภรณ์สุวรรณ ธรรมศาสตราพิชาญมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามาดูเรื่องการพบปะหารือกันนะคะ
ครับครับ
ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐ
ครับครับ
<coughs> และก็ประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ค่ะ มีการแถลงร่วมกันด้วยนะคะ ไปติดตามฟังกันดูค่ะ
And the entire world just witnessed what the regime did to our wonderful Otto Warmbier. I thank President Moon for expressing his condolences on the travesty of Otto's death. Our thoughts and our prayers remain with his wonderful family. The era of strategic patience with the North Korean regime has failed. Many years, and it's failed.
ค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังย้ำอยู่นะคะว่า
ครับอืม
ยุทธศาสตร์ต่างๆที่สหรัฐใช้กับเกาหลีเหนือมัน fail
อืมอืม
มันล้มเหลวนะคะ อาจารย์มอง
ครับ
การเยือนครั้งนี้การหารือระหว่างสองผู้นำครั้งนี้
อ่าฮะ
รู้สึกทั้งสองฝ่ายมองเรื่องเกาหลีเหนือแตกต่างกัน
อืม ก็ต่างกันนะ เพราะว่า
ค่ะ
ทรัมป์นี่เขาค่อนข้างจะแข็งกร้าวขึ้นนะครับแบบที่เราคุยกันคราวที่แล้วไงว่าการตายของออโตวัมเบียร์นะ
ค่ะ
จะนำไปสู่อะไรใช่ไหมแล้วผมก็เดาว่าถ้าทรัมป์เอาเนี่ยเขาเอาหนักนะ
ค่ะ
คือเพราะมันจุดประกายความรู้สึกคนอเมริกันได้ต่างๆเนี่ย เขาก็เอานี่มาอ้างเล่นงานเกาหลีเหนือต่างๆเนี่ยแล้วก็พยายามจะดึงให้เกาหลีใต้ช่วย แล้วคราวนี้ก็คือตัดบทบาทจีนมาเลยคือไม่พูดถึงเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
บอกว่าอะไร มหาอำนาจในภูมิภาค อันหนึ่ง แต่ไม่ทำอะไร
ค่ะ
อันเนี้ยแสดงว่าเขาลดเครดิตของสีจิ้นผิงไปเยอะเลยต่างๆเนี่ยทั้งในตอนที่เจอกันที่มาราโก้ตอนนั้นนะโหชื่อมืดมากนะรู้สึกว่า
ค่ะใช่
คราวนี้เรียบร้อยใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้
ค่ะ
คราวนี้เหมือนกันนี่เขาจะดึงเกาหลีใต้ขึ้นมาต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยขึ้นมาเป็นข้ออ้างต่างว่า แต่ว่า ผมคิดว่ามูนแจอินเขาไม่ต้องการจะไปถึงขนาดนั้นไงเขาก็ยังเชื่อว่า มันต้องเจรจาคือเขายอมรับว่า ถ้าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเชื่อว่าความอยู่รอดของผู้นำเขาของระบอบการปกครองรัฐบาลก็เนี่ยอยู่ได้เนี่ยใช่ไหม ไอ้การที่จะยุติการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขีปนาวุธต่อไปต่างๆเนี่ย น่าจะตกลงกันได้เขายังเชื่อว่าไม่มีทางนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็คือท่าทีของผู้นำเกาหลีใต้ก็เปลี่ยนไปจากเซตเดิมด้วยนะคะจากปักกึนเฮ
ครับครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า
ด้วยนะคะแล้วทีนี้ค่ะถ้าดูอย่างนี้แล้วสหรัฐตัวโดนัลด์ทรัมป์เองจะมีเครื่องมืออะไรที่จะ
อ่าอ่า
สามารถกดดันเกาหลีใต้ได้คะ
คือตอนนี้เขาบ่นมากคือเรื่อง การค้าอเมริกากับเกาหลีใต้เนี่ยซึ่งอเมริกาเสียเปรียบดุลการค้าเนี่ยเยอะมากนะเข้าใจว่าเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ในลำดับ1 ใน 5เลยเพราะที่ได้ดุลจากอเมริกาเนี่ยของเรายัง16เลยใช่ไหมไม่กี่ร้อยร้อยเหรียญใช่ไหม
ค่ะ
ของเกาหลีใต้เป็นพันล้านเหรียญเลยต่างเนี่ยที่อเมริกาเสียเปรียบนะ ตั้งแต่การสร้างอาวุธสร้างรถสร้างอะไรต่างเนี่ยแล้วก็ไปจนถึงไอ้โรงงานไอ้เหล็กต่างๆเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็โยนให้เกาหลีใต้หมดเลยว่าทั้งหมดเนี่ยเกาหลีใต้ไม่ช่วยอเมริกาเลยต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย งานนี้จริงๆผมคิดว่าเกาหลีใต้เนี่ย มารับไอ้เนี่ยเขาเรียกร้องแล้วก็เพื่อการปรับไอ้ นโยบายการค้าเนี่ยซึ่งเกาหลีใต้จะต้องเป็นฝ่ายแก้ปัญหาให้อเมริกาเนี่ย
ค่ะ
มากกว่าเรื่องอะไร ความมั่นคงในภูมิภาคกับเกาหลีเหนือต่างๆเนี่ยผมยังคิดว่าเกาหลีใต้คิดว่า มันยัง พอไปได้คือยังไงก็ยังเอาตัวรอดได้แต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งมันเฉพาะหน้าเนี่ยที่จะต้องไปตัดไอ้นู่นเพิ่มไอ้นี่ต่างๆเนี่ยจะต้องลด
ค่ะ
การส่งออกการอะไรต่างๆเนี่ยไป อเมริกาซึ่งจะต้องกระเทือนแน่ๆถ้าทำตามเนี้ยอันนี้ยากนะผมว่าเขาจะเอาไหมจะเอาอย่างไรเนี่ยอันนี้ยังเป็น
ค่ะ
เรื่องที่ยังต้องคุยกันต่อไปต่างๆเนี่ย
ค่ะคือถ้าดูอย่างนี้แล้วก็น่าจะใช้มาตรการทางการค้ามากดดันเกาหลีใต้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอีกนัยยะหนึ่งก็น่าจะหมายความว่าไม่น่าจะมีสงครามหรือว่าอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าหมดความอดทนแล้วก็ตาม
ครับครับ คิดว่า มันไม่น่าจะเปิดฉากรุกคนเดียวได้นะ
ค่ะ
คือถ้าอเมริกาทำอะไรไปเนี่ย ทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนทั้งเกาหลีใต้เนี่ยนะก็เทือนหมดเลยต่างๆเนี่ยแล้วสามประเทศนี้เป็นประเทศใหญ่ในทางเศรษฐกิจต่างๆนะอเมริกาจะไม่กังวลหรือใช่ไหมถ้ามันรวนเลยหมดภูมิภาคเอเชียทั้งหมดก็ไปหมดเลยนะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าเป็นยุทธวิธีพูดง่ายๆว่าในการขู่ต่อพูดง่ายๆนี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้เป็นคู่ค้าของเขาด้วยต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบที่ทรัมป์ใช้ในธุรกิจของแกเนี่ยแกขู่ลูกค้ากันมาตลอดพันธมิตรแกเนี่ยถูกแกไล่เบี้ยมาตลอดที่แกก็ใช้วิธีแบบนี้ต่างๆเนี่ยแล้ววิธีการพูดอะไรต่างๆนี้ก็ ไม่ไว้หน้าเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยกับเกาหลีใต้เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกับลูบหัวแล้วก็ตบหลังต่างๆเนี่ยคือเอาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกรงใจคือแบบที่เขาทำกับถ้าเราคิดว่ามันเท่าเทียมกันหรือว่า คำนึงถึงผลสะเทือนที่อเมริกาจะต้องรับต่างๆเนี่ยแต่ไม่มีแสดงเขารู้ว่าเกาหลีใต้ไม่อยู่ในฐานะที่จะตอบโต้หรือเถียงอะไรต่างๆออกมาได้ต้องเงียบอะต้องรับไปเงียบๆเลยต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วดูแล้วเกาหลีใต้เขาจะมีหนทางอะไรในการกดดันเกาหลีเหนือคะเพราะว่าตัวเกาหลีใต้เขาแน่นอนเขาไม่อยากให้มีสงครามหรือว่าอะไรอยู่แล้ว
ใช่ คือเขาคงไม่กดดัน
ค่ะ
แต่เขาคงจะต้องพยายามทำให้อเมริกาเนี่ยจริงๆงานนี้อเมริกาต้องเป็นคนกดดัน
อือฮึ
แต่ว่าอย่างที่เราคุยกันผมก็พูดมาแล้วว่า มันต้องเจรจา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เจรจาแบบเปิดเผยแบบตรงไปตรงมาซึ่งเกาหลีเหนือก็จะเลี่ยงได้จะต้องมีลูกไม้อะไรต่างๆหรือจะไปผ่าน UN ไปบอยคอตทั้งนั้นต่างเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันมีวิธีเดียวที่ทางการทูตถึงใช้มาหลายร้อยปีแล้วก็คือว่าเขาต้องเจรจาลับๆก่อน คือที่จะหาทางที่จะส่งสารให้ฝ่ายหนึ่งรู้ว่า มันจะออกมา ข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ได้ผลเท่าไหร่แต่ว่าข้างในเนี่ยรู้ว่ามันมีความคืบหน้า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราจะพูดง่ายๆว่า คืออย่างน้อยเกาหลีผู้นำเกาหลีเหนือก็รู้ว่า มันจะไม่อเมริกาจะไม่ทำอะไรที่พิสดารแบบที่เรียกแบบยิงโทมฮอคใส่ซีเรีย
ค่ะ
หรือมายิงใส่เกาหลีเหนือแบบนั้นคงไม่เกิดแน่ๆแต่มันต้องเจรจาก่อนเงียบๆอ่ะ
ค่ะ น่าจะเป็นวิธีที่เกาหลีเหนือต้องการด้วยใช่ไหมคะการเจรจาเรียกร้องอะไรต่างๆในทางลับ
คิดว่า แต่ว่า วิธีนี้เนี่ยมันต้องนักการทูตมันต้องเป็นผู้นำที่อยู่ในวงการต่างๆเนี่ยคือต้องเข้าใจระยะยาวคือมันอาจจะไม่สำเร็จในสมัยของคุณแต่ว่า
ค่ะ
ระยะยาวคืออเมริกาเป็นนโยบายต่อเกาหลีเหนือของอเมริกาไม่ใช่ของทรัมป์ ทีนี้ปัญหาคือทรัมป์เขาไม่ใช่นักการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาอยู่แค่4 ปี 8 ปีเนี่ยไม่รู้อยู่รอดไหมต่างๆเนี่ยใช่ไหมเขาไม่ได้คิดถึงนโยบายของประเทศว่ามันจะไปยังไงเพราะพรรคก็ไม่ใช่พรรคของเขาด้วยพรรครีพับลิกันก็ไม่ใช่พรรคของทรัมป์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ทำแบบโอบามาไม่ทำแบบคนอื่นคือเขาจะเอาไปที่เขาต้องการวันนี้เดือนนี้ปีนี้เขาจะได้ไม่ได้
ค่ะ
จบเท่านั้นเอง เพราะมันจะยาก
อืมค่ะ ค่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะคะท้ายที่สุดแล้วความขัดแย้งต่างๆในโลกค่ะก็ต้องกลับไปหาเรื่องของการเจรจานะคะเพื่อแก้ไขความขัดแย้งเพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะเห็นสงครามเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาดูเรื่องของฮ่องกงกันบ้างค่ะ ช่วงนี้เรายังคงอยู่กับศาสตราจารย์ดร.ธเนศ อาภรณ์สุวรรณนะคะแล้วก็มาดูเรื่องของฮ่องกงเพราะว่าวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะคือวันที่อังกฤษนั้นส่งมอบคืนฮ่องกงให้กับจีนนะคะแล้วก็ปีนี้ครบรอบ 20 ปีพอดีมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะแต่ว่าท่ามกลางความตึงเครียดแล้วก็การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพราะว่ามีการประท้วงต่อต้านการปกครองของจีนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปฟังเสียงแกนนำผู้ประท้วงและเคลื่อนไหวคนสำคัญของฮ่องกงโจชัว หว่องกันค่ะ
It's just a suppression to Hong Kong and to prove that one country, two system is one country, one and a half system. And we recognize that there is an unlawful detention for detaining us for more than 36 hours. We just have to prove that Hong Kong is still far away from democracy.
ค่ะก็เป็นเสียงของโจชัว หว่องนะคะนักเคลื่อนไหวคนสำคัญจริงๆแล้วเพิ่งถูกจับกุมไปนะคะแล้วก็ปล่อยตัวออกมาในวันที่
อืม
1 กรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะซึ่งเขาก็บอกว่านี่มันไม่ใช่การปกครอง1ประเทศ2ระบบใช่ไหมคะแต่เป็น1ประเทศ1ระบบครึ่งนะคะอาจารย์อยากจะให้
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์อธิบายว่า1ประเทศ1ระบบครึ่งของโจชัว หว่องเนี่ยเขาหมายความว่ายังไงคะ
อืม คือนึกไม่ถึงนะว่าประวัติฮ่องกงจะมาถึงจุดนี้เนี่ยใช่ไหมที่มีการต่อต้านคัดค้าน
ค่ะ
คือกลายเป็นพูดง่ายว่าเป็นหอกข้างแคร่
ค่ะ
หอกนิดเดียวนี่เองนะฮ่องกงเนี่ยกับของจีนนะซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากต่างเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
คือเรื่องมันยาวมันย้อนกลับไปพูดง่ายเป็นร้อยปีเลยต่างๆเนี่ยใช่ไหมตั้งแต่1840ใช่ไหม
ค่ะ
ที่สงคราม ฝิ่นครั้งแรกเกิดขึ้นเนี่ยคือปัญหาคือว่าตอนที่อังกฤษมาค้าขายกับทางเอเชียเนี่ยใช่ไหม เขาก็พูดง่ายว่าอยากจะขายได้กำไรต่างๆเนี่ยแต่ก็มาเจอกับพ่อค้าจีนกับสินค้าจีนต่างๆที่เขาไม่ซื้อของมากใช่ไหมในขณะที่
ค่ะ
ส่งของออกไปขายเนี่ยใช่ไหมเอาได้เปรียบการค้าได้เปรียบดุลการค้ากับอังกฤษต่างๆเนี่ยใช่ไหมใบชงใบชาอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญ ก็คืออังกฤษใช้วิธีคือหาสินค้าที่จีนซื้อแล้วต้องซื้อต่อไปเลยก็คือ เสพติดอ่ะก็คือได้ฝิ่น
ค่ะ
ก็ส่งฝิ่นเข้ามาขายเนี่ยนะซึ่งอังกฤษก็ไม่จีนก็ไม่ยอมเดี๋ยวบอกไม่เอาเขาจะต่อต้านฝิ่นต่างๆเนี่ยในสุดก็เลยเกิดการปะทะกันรบกันต่างๆเนี่ย แล้วจีนก็แพ้ตามระเบียบนะฮะ ก็เลยต้องยอมให้เกาะฮ่องกงนะ
ค่ะ
ตกเป็น ไอเนี่ยอยู่ภายใต้ การครอบครองของอังกฤษต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แต่เสร็จแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยใช่ไหมก็ยังไม่พอใจเพราะว่ามันการค้าก็ไม่ได้ดีขึ้นต่างๆเนี่ยก็ยังการขาดดุลต่างๆต่อไปเนี่ยในสุดก็เลยนำไปสู่การปะทะกันอีกครั้งที่2ต่างเนี่ยครั้งที่2เนี่ยก็รบกันหนักเลยต่าง1853
ค่ะ
54ต่างๆเนี่ยนะฮะไปถึง56นะฮะ ทีนี้ ที่น่าสนใจคือว่า ผู้ว่าการฮ่องกงคนที่ทำสงครามครั้งที่สองกับจีนเนี่ยก็คือคนที่มาเมืองไทยมากรุงสยามด้วยต่างๆเนี่ย
อืมค่ะ
เซอร์จอห์นเบลริง
อ๋อ
เขาเดินทางมา เซ็นสัญญาเบลริงกับรัชกาลที่
ค่ะ
4 ก่อนนะฮะเสร็จแล้วจึงเดินทางต่อไปฮ่องกงไปรับตำแหน่งเป็นข้าหลวงต่างๆเนี่ยแล้วก็เกิดสงครามครั้งที่2กับจีนต่างๆเนี่ยคราวนี้ก็เลยได้เกาลูน
ค่ะ
ขยายต่อไปต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำให้ฮ่องกงตกเป็นอาณานิคมสมบูรณ์แบบของจักรภพอังกฤษไปเลยต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะ แล้วก็อีก มันก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องกันมาคือว่าการค้ากับจีนก็ไม่ได้สะดวกทั้งหมดต่างๆเนี่ยในสุดก็เลยนำไปสู่การประชุมที่ปักกิ่งครั้ง 1898 ต่างๆคือ ปลายศตวรรษ 19 แล้วคราวนี้ก็เอาดินแดนใหม่ New Territories พื้นดินทั้งหมดที่อยู่ในแถบต่างๆขึ้นมารวมเป็นฮ่องกงทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เริ่มทำสัญญา
ค่ะ
99 ปี
ค่ะ
มันก็เลยเลื่อยต่อมาจนถึงปี 1997 ที่ครบ 99 ปีต่างๆเนี่ยครับ
ที่ต้องส่งมอบคืนนะคะแต่ตอนนั้นอังกฤษก็ยอมส่งมอบคืนแต่โดยดีนะคะอาจารย์
ครับ ใช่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 
ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วฮ่องกงพัฒนาไปเยอะเหมือนกันถ้าเราเป็นอังกฤษตอนนั้นเราน่าจะเสียดายนะคะ
ใช่ใช่ คือตอนนั้นสถานการณ์โลกมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วใช่1984ที่
ค่ะ
รัฐบาลจีนกับอังกฤษ เข้ามาเจรจากันไงว่าถึงเวลาแล้วคือจะต้องทำอะไรให้มันไปตามระเบียบต่างๆเนี่ยถึงจุดนั้นแล้วอังกฤษก็ไม่มีข้ออ้างแล้วใช่ไหมเพราะว่าอาณานิคมอังกฤษก็เป็นเอกราชหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะอินเดียพม่าที่ไหนต่างๆเขาก็ต้องปล่อยไปคือในตอนนั้นมันไม่มีความชอบธรรมในการที่จะเอา
ค่ะ ค่ะ
เมืองขึ้นซึ่งคุณได้มาเหตุผลในตอนนู้นเนี่ยมันอาจจะชอบธรรมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเกินเวลาไปแล้วต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮ่องกงก็เลย ต้องยอมยกคืนให้เข้าไปนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการยกคืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยุติ จักรวรรดินิยมของอังกฤษสมบูรณ์แบบเลยเป็นหลายร้อยปีที่ผ่านมาที่
ค่ะ
ก็มันยึดดินแดนทั่วโลกต่างๆเนี่ยแล้วทางเอเชียเนี่ยฮ่องกงก็เป็นอันสุดท้ายที่อังกฤษ ปล่อยกลับไปนะฮะ
อืมค่ะแล้วในช่วงนั้นเนี่ยคนฮ่องกงเองก็กลัวเหมือนกันว่าตกไปอยู่ภายใต้จีนแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะให้อาจารย์ประเมิน
ใช่
20 ปีหลังจากนั้นมาจนถึงปี 2017 นี้คนฮ่องกงหรือว่า จีนเองพอใจในสิ่งที่เป็นไปในฮ่องกงขณะนี้ไหม
คือในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าคนจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่ต่างๆเนี่ยใช่ไหมก็ยังใช้ความรู้สึกชาตินิยมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้อาณานิคมฮ่องกงเนี่ยกลับมาเป็นของจีนอย่างสมบูรณ์เนี่ยก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนจีนชาตินิยมที่ยังเชื่อในระบบคอมมิวนิสต์ระบบสังคมนิยมต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ย การปกครองเนี่ยมันเพิ่งว่า มันก็เริ่มสร้างไอ้เพิ่งความ ปรกิจการเสรีภาพต่างๆเนี่ยใช่ไหมแล้ว ปัญหาเพิ่งว่าแต่อย่างเช่นแม้ในจีนเองต่างเนี่ยพวกกลุ่มชนกลุ่มน้อยเครื่องต่างๆเนี่ยใช่ไหม หรือผู้ที่เพิ่งเรียกร้องเสรีภาพทางความคิดเนี่ยเช่นหลิวเซียวโบเนี่ยที่กำลัง อะไร เป็น cancer เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ยใช่ไหมแล้วในสุดจีนก็ต้องปล่อยเขาออกมาเขาได้รางวัล
ค่ะ
Nobel Prize เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
คือปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยจีนแก้ไม่ได้นะช่วงหลังหลังจากพัฒนาขึ้นมาแล้วต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาประสบความสำเร็จในการสร้างเศรษฐกิจสังคมนิยมแล้วก็มาเป็นเศรษฐกิจระบบตลาดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้ พรรคคอมมิวนิสต์ควบคุมต่างๆเนี่ยโอเคอันนั้นก็ถือว่าเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาทำได้ต่างๆเนี่ย แต่ระบบการเมืองแล้วก็พูดง่ายๆว่าอุดมการณ์ทางการเมืองที่โลกสมัยใหม่มันต้องยอมรับความเท่าเทียมกันสิทธิเสมอภาค เสรีภาพต่างๆพวกนี้ อันเนี้ยที่ ระบบพรรคระบบรัฐของจีนเนี่ยแก้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันไปสะเทือนการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจของพรรคการเมืองพรรคเดียวต่างๆเนี่ยเอาไว้นะ ทีนี้พอมาเจอฮ่องกงเนี่ย ซึ่ง เขาทำตัวคือเป็นรัฐอิสระมาตลอดเลยนะถึงเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแต่อังกฤษก็เปิดให้เป็น
ค่ะ
free trade การค้าเสรีปกครองเสรีมีระบบต่างๆเนี่ยการเงินการต่างๆนี่ก็เป็นศูนย์กลางที่อิสระที่สุดในโลกต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการค้าเขาพูดง่ายว่าโดดเด่นมากต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นจีนก็ไม่กล้าไปแตะตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็มันพอเขาปล่อยให้ฮ่องกงปกครองแล้วเนี่ยก็ยังยอมให้มีระบบ ยุติธรรมเองนะฮะ แล้วก็มีแต่พูดง่ายว่าฝ่ายบริหารซึ่งเขาบอกว่าเป็นอิสระ
ค่ะ
นะฮะก็คือมีการเลือกตั้งใช่ไหมแต่ว่าแน่นอนว่าที่ผ่านมาคือจีนก็เป็นคนกุมใช่ไหม
ค่ะ
ว่า จะใครจะได้ยังไง กฎระเบียบต่างๆที่จะร่างเนี่ยปักกิ่งก็เป็นคนกำหนดต่างๆนี้ให้
ค่ะ
นะ เรื่องพวกนี้มันมาชัดขึ้นตอนที่เมื่อมันมีไอ้กบฏร่มเนี่ยใช่ไหมเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่โจชัวหว่องพวกนักศึกษาเนี่ยอายุ10
ค่ะ
กว่า
คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ซึ่งที่พูดง่ายว่าเป็น
ค่ะ
พวกนี้คือเกิดมาหลังจากที่เพิ่งว่าระบบอาณานิคมมันผ่านไปแล้วนะแล้วก็ไอ้ช่วงแรกเนี่ยของชาตินิยมแบบจีนต่างๆเนี่ยซึ่งยังพอมีอิทธิพลอยู่บ้าง พวกนี้ไม่มีแล้วเขาไม่ได้รู้สึก ตื่นเต้นกับการปกครองแบบพรรคคอมมิวนิสต์แบบจีนแบบต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองไปสู่โลกสมัยใหม่โลกที่มันเพิ่งมันมีอะไรที่มันไม่เป็นระบบแบบใช้อำนาจแบบเดียวต่างๆนี้เกิดขึ้นมาแล้วต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีศักยภาพเยอะของฮ่องกงเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็รู้ว่า มันต้องไป แบบที่ว่าให้พวกเขาพวกนี้มีส่วนร่วมมากกว่าที่จะรอฟังคำสั่งหรือตอบสนองนโยบายแบบของปักกิ่งอีกต่อไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
มันตรงกับที่โจชัวหว่องบอกเมื่อกี้1ประเทศ 1 ระบบครึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่
1ระบบครึ่งในความหมายของโจชัวหว่องกับ1ประเทศ2ระบบที่จีนรับปากว่าจะให้กับฮ่องกงมันต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือจีน บอกว่าจะให้เป็นหนึ่งประเทศใช่ไหมก็คือรวมแน่คุณต้องรวมเป็นของจีนแน่ๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า จีนมีระบบสังคมนิยมพรรคเดียวต่างๆเนี่ยใช่ไหม ในฮ่องกงยอมให้คุณมีระบบปกครองของคุณเองต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าจีนมีระบบ
ค่ะ
พรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ระบบ อิสระใช่ไหม
ฮ่องกงค่ะ
เป็นปกครองตนเอง
ระบบคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ
อย่างเงี้ย ส่วนฮ่องกงก็จะมี คุณจะมีพรรคมีอะไรต่างๆอะไรคุณก็เลือกกันขึ้นมาต่างๆเนี่ยใช่ไหมพวกนี้ก็จะมีเลือกตั้งมีอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งพวกคนรุ่นใหม่ต่างๆเขาก็ไปสมัครนะบางคนก็ได้เข้ามาอยู่ตั้งนั่งในสภาต่างๆนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น2ระบบ การปกครองแต่อยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวต่างๆเนี่ยใช่ไหมซึ่งไอ้สองระบบเนี่ยใช่ไหมพวกคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาบอกไม่
ค่ะ ค่ะ
work แล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องการ ก็คืออยากให้เป็นระบบเดียวผมว่าคือว่าให้มันชัดๆไปเลยว่า
ค่ะ
ก็ตัดสินตัวเองเนี่ยก็คือเหมือนกับปกครองตนเองอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ใช่ล่าสุดนะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแถลง
ใช่ใช่
วันนี้แหละที่พิธีสาบานตนของนางแครีแลมซึ่งเป็นผู้บริหารผู้ปกครองสูงสุดของฮ่องกงคนใหม่นะคะสายโปรจีนด้วย
อืม ครับ อือฮึ ใช่
แล้วมีประโยคที่สีจิ้นผิงพูดสำคัญนะคะบอกว่าฮ่องกงเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อิสระเสรีมากกว่าที่อื่น freer
อืม
แบบว่ามากกว่า ส่วนอื่นๆของจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะคะแต่ว่าอย่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
cross the line อย่า cross red line
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
คืออย่าเลยแบบเส้นขีดที่ปักกิ่งเขาให้ไว้เพราะว่าถ้าอย่างไรก็ตามคือทางจีนก็ยังยึดถืออธิปไตยนั้นสำคัญที่สุดไม่สามารถต่อรองได้
อืมอืมอืม อืมอืม ครับครับ อืมฮึ
อาจารย์มองคำพูดของสีจิ้นผิงยังไงคะไปพูดถึงที่ฮ่องกงเลย
คือเขาต้องเตือนไงคือเขาคิดว่า
ค่ะ
เขาจะไม่ยอมถ้าจะพูดแบบนั้นๆนะคือว่ารัฐบาลปักกิ่งคงไม่ยอมแน่
ค่ะ
ฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายประท้วงต่างๆเนี่ยที่ จนทั้งถึงคุณได้รับเลือกตั้งเข้ามาก็ตามแล้วจะใช้นโยบายที่พูดง่ายว่าเอาฮ่องกงเนี่ย ไปบริหารเองต่างโดยไม่รับ ดำเนินนโยบายตามที่ปักกิ่งต้องการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะไม่ปล่อยให้หลุดไปในต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อปี2 ปีที่แล้วตอนที่พวกนักศึกษาพวกขบฏล่มเนี่ยใช่ไหมเขาประท้วงใหญ่เขาปิดฮ่องกงเลยใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมยังนึกอยู่เลยว่าปักกิ่งจะทำยังไงตอนนั้นเขาก็แบบ
ค่ะ
เต็มที่นะคือเขาก็ติดตามสถานการณ์ต่างๆเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ดูว่า ทางฝ่าย เนี่ย ผู้ปกครองฮ่องกงจัดการได้ไหมต่างๆใช่ไหมมันปะทะกันหลายครั้งต่างๆแล้วก็สงบไปแต่ก็กลับมาอีกต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ผมยังคิดเลยว่าถ้าไม่มีบทเรียนจากการปราบที่เทียนอันเหมินต่างๆเนี่ยใช่ไหม1989เนี่ยที่เขาฆ่าคนไปเยอะต่างๆเนี่ยใช่ไหม ไม่แน่นะฮ่องกงนักศึกษาฮ่องกงอาจจะโดนก็ได้เป็นตัวอย่างต่างๆเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่เขาทำไปที่เทียนอันเหมินแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าปักกิ่งก็คงรู้เหมือนกันว่า ไอ้ตราบาปครั้งนั้นเนี่ยมันติดไปชั่วกาลปาวสานต่างๆเนี่ยมันไม่หายไปเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเพื่อไงเป็นรอยบาปเนี่ยคือเพื่อไงว่า การเมืองมั่นคงใช่ไหมรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ต่อไปได้
ค่ะ
แต่ว่ารอยร้าวในความรู้สึกของคนเนี่ยนะหรือแม้ในคนจีนเองส่วนหนึ่งต่างๆเนี่ยก็หลิวเสี่ยวโปต่างๆที่แกออกมาต่อต้านอย่างนั้นใช่ไหมแกก็เป็นหนึ่งในพวกเทียนอันเหมินต่างๆเนี่ยใช่ไหมแกก็ยังยืนหยัดว่าแกต้องสู้เพื่อเสรีภาพเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็ต้องอยู่ต่อไปอีกไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย ไม่อยากให้ฮ่องกงเนี่ยเห็นไหมเดินตามรอยอันนั้นต่างๆเพราะเขาไม่อยากจะทำคือถ้าทำเนี่ยมันจะหนักยิ่งกว่า
ค่ะ
ที่มาเกิดกับเทียนอันเหมินต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ต้องรอดูว่าจีนจะรับมือต่อไปยังไงแล้วก็
ใช่ใช่
คนที่เป็นนักเคลื่อนไหวในฮ่องกงเองจะใช้วิธีไหนใช่ไหมคะอาจารย์ในการ
ใช่
ต้องดูว่าจะเล่นเกมกันยังไงแล้วแหละเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆคือที่เราจะไม่เห็นไม่มีทางเห็นเลยคือไม่มีทางที่ปักกิ่งจะปล่อยให้ฮ่องกงเป็นอิสระ
ครับ ใช่ คืออิสระแบบหลุดไปเลยเนี่ยใช่ไหมคือดำเนินนโยบายเหมือนกับเป็น
ค่ะหมายถึงว่ามีออโทโนมีของตัวเองเต็มที่ใช่ไหมคะ
เต็มที่เลยต่างๆเนี่ย คงจะยาก
ค่ะ
คืออาจจะพูดแทบจะไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นน่ะ แล้วท่านยังไงกับไต้หวันต่อไปต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็พวกอุยกูร์อีกต่างๆเนี่ยคือในประเทศต่างๆก็ยังมีเขต
ค่ะ
ปกครองตัวเองทิเบตก็ยังคาอกอยู่ต่างๆก็ คือเขาไม่ยอมที่จะ คือเขาบอกมันมีพรรคคอมมิวนิสต์เขาก็มีนโยบาย autonomous
ค่ะ
region ต่างๆคือเขตปกครองตนเองมีนะแต่ปกครองตนเองภายใต้กำกับของรัฐบาลกลาง
ค่ะ
อันเนี้ยคือปัญหา
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือ 20 ปีของฮ่องกงนะคะที่กลับเข้าสู่อ้อมอกจีนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้มาดู Quote of the Day หรือว่าวลีเด็ดวรรคทองกันนะคะวันนี้เป็นคำพูดของคริส แพทเทนซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการเกาะฮ่องกงค่ะแพทเทนนะคะเป็นอดีตผู้ว่าการเกาะฮ่องกงคนสุดท้ายค่ะก่อนที่อังกฤษจะส่งมอบคืนฮ่องกงให้กับจีนค่ะเขากล่าวในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 1997 นะคะบอกว่า Hong Kong people are to run Hong Kong ก็คือชาวฮ่องกงนั้นจะต้องบริหารฮ่องกงด้วยตนเองค่ะซึ่งนี่คือคำมั่นสัญญาที่อังกฤษมอบให้นะคะและนี่ก็เป็นโชคชะตาที่ชาวฮ่องกงจะต้องมุ่งมั่นเดินหน้าค่ะแน่นอนว่า 20 ปีผ่านมานะคะตอนนี้ฮ่องกงก็กลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในเอเชียไปแล้วค่ะแต่ว่าก็กำลังเผชิญความท้าทายใหม่ๆนะคะนั่นก็คือชาวฮ่องกงจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ต้องการมีอิสระในการปกครองจากจีนมากกว่านี้ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือ 361 องศาความคิดในค่ำคืนนี้วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ